รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ เป็นเดทผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าค่ะจะลื่นเบาเย็นใส่สบายนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าดีมากๆพี่ผ้าจะเป็นแบบเย็นๆเบาๆนะ ตัวนี้นะ งานนะคะพี่จะเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แขนใส่สบายเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ งานเป็นของสาวอวบนะพี่แต่งแบบขอบสปอร์ตแต่ว่าไม่ได้รัดนะคะ พี่คอก็แต่งขอบสปอร์ตนะ ส่วนชายกระโปรงไอ้ชายกระโปรงนะคะ พี่จะผ่าข้างแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้ค่ะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ทำไว้ให้เก๋ๆนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลย ผ้าเบาเย็นใส่สบายผ้าลื่นนะคะ พี่ผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่ผ้าดีมากๆตัวนี้ ส่วนด้านหน้าพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะ เป็นชุดเดทนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆนะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ อันนี้จะพิเศษให้พี่นะ คุ้มมากๆ ให้พี่แค่ 175 กับงานชุดเดทนะ เอาไปแค่ 175 ค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ ขอเรียกตามดอกมันนะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ตัวนี้ดอกมันจะเป็นแบบเทาดำนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีเทาแล้วกันนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ไหมอิตาลีอย่างดีนะคะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะ สีนี้จะเป็นสีเทานะคะ ขอเรียกสีเทามาเป็นเทาดำนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆเลย ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทนะ เป็นเดทผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าค่ะจะลื่นเบาเย็นใส่สบายนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าดีมากๆพี่ผ้าจะเป็นแบบเย็นๆเบาๆนะ ตัวนี้นะ งานนะคะ พี่จะเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แขนใส่สบายเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ งานเป็นของสาวอวบนะพี่แต่งแบบขอบสปอร์ตแต่ว่าไม่ได้รัดนะคะ พี่คอก็แต่งขอบสปอร์ตนะ ส่วนชายกระโปรงไอ้ชายกระโปรงนะคะ พี่จะผ่าข้างแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ทำไว้ให้เก๋ๆนะส่วนด้านหลังนะคะพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยผ้าเบาเย็นใส่สบายผ้าลื่นนะคะพี่ผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้ส่วนด้านหน้าพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่40นิ้วนะเป็นชุดเดทนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะอันนี้จะพิเศษให้พี่นะ คุ้มมากๆให้พี่แค่175กับงานชุดเดทนะเอาไปแค่175ค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะขอเรียกตามดอกมันนะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะตัวนี้ดอกมันจะเป็นแบบเทาดำนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีเทาแล้วกันนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะคะพี่ให้พี่แค่175เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ไหมอิตาลีอย่างดีนะคะพี่ให้พี่แค่175เท่านั้นค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะ สีนี้จะเป็นสีเทานะคะขอเรียกสีเทามาเป็นเทาดำนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่ผ้าสวยมากๆเลยให้พี่แค่175เท่านั้นค่ะ